ข่าวที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับ Cardano นะครับหรือ ADA Coin อาจจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญมากๆในอนาคตของ Ethereum นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมบอกได้เลยนะว่าจะสร้างความกังวลให้กับ Vitalik Buterin นะครับหรือ CEO ของ Ethereum อย่างแน่นอน ข้อมูลวันนี้มีอะไรบ้างที่เป็นการ support นะครับว่า Ethereum ถ้าอยู่เฉยๆ อาจจะโดน Cardano แซงอย่างแน่นอน เดี๋ยวต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับวันนี้เราก็มาติดตามชมในคอนเทนต์ของ Cardano เช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่า Cardano เนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับ Ethereum บ่อยครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ก็ ยังคง มีภาพลักษณ์นะครับที่ไม่ได้โจมตีกันมากนะครับ เป็นพันธมิตรกันนะครับ เนื่องจากว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันก็เคลื่อนไหวนะครับเป็นแนวที่ไม่แน่นอนในตลาดมากๆเลยนะครับดังนั้น Cardano ตอนนี้นะครับเขาก็ ออกมานะครับ แล้วก็ คนก็เริ่มจับเป็นประเด็นว่า เอ้ย ถ้า Cardano มันพัฒนา โปรเจกต์ได้ถึงขนาดนี้ ทาง Ethereum อ่ะจะมีความรู้สึกอะไรบ้างนะครับ ต่อการพัฒนาโปรเจกต์ของ Cardano Ethereum จะกลัวไหมนะครับ ถ้าเกิด Ethereum อยู่เฉยๆแบบนี้ยังมีปัญหาในด้านของการพัฒนาและความขัดแย้งภายในองค์กรนะครับ Cardano อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถแซง Ethereum ได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ นั้น ตอนนี้ Cardano นะครับ โดยมีทีมของเขานะครับ เป็นนักพัฒนาเพิ่งประกาศตัวนะครับ Alonzo Testnet นะครับ รวมถึงแผนงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่า ADA Coin เนี่ยจะมี Smart Contract ในเร็วๆนี้นะครับ ที่เป็นคุณสมบัติที่มีความโดดเด่นอย่างยิ่ง และเป็น Smart Contract ของตัวเองนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งกับ Ethereum อีกแล้วนะครับ และไม่ต้องพึ่งกับควบคู่ไปกับคุณสมบัติของ Ethereum อีกแล้ว ไอ้ โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ มีส่วนไหนที่น่าสนใจมากๆนะครับ นั้นเขาบอกเนี่ยนะครับว่า Cardano มีความก้าวหน้านะตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนกุมภานะ Cardano เนี่ย มีแนวโน้มนะครับ เหรียญ ADA Coin เนี่ย มีแนวโน้มที่จะ moon ตลอดเลยนะครับ ทุกเดือนเลยนะครับ และโปรเจกต์ของเขานะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ในเดือนที่แล้ว เดือนนี้นะครับเขาประกาศอีกนะครับว่าเขาเนี่ยจะมี Smart Contract เป็นของตัวเอง และการมี Smart Contract เป็นของตัวเอง คนจะเข้ามาใช้งาน ในบล็อกระบบบล็อกเชนของเขาเนี่ย ประมาณ 1,000 ล้าน user ครับตอนนี้มี 1 ล้านแล้วนะครับ ไปได้ความฝันทีละ step แล้วนะครับ step แรก step ที่ 2 ไปได้แล้วนะครับ แต่เป้าหมายสูงสุดในปี 2021 ปี 2022 คือ 1,000 ล้าน user ฉะนั้นก้าวที่เขาต้องพัฒนาตัวเองก่อนคือ Smart Contract นะครับ ตอนนี้เขาบอกเลยนะครับว่า ไอสิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเขามีการ stake เหรียญในเครือข่ายไปแล้วประมาณ 600,000 ADA ในกระเป๋านะครับ โดยมีมูลค่ารวมมากกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ เลยทีเดียวนะครับ ทางทีมพัฒนาของ Cardano นะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ เขาระบุไว้ว่า ทาง Cardano นะครับ จะมีการพัฒนานะครับ มี 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ซึ่ง ได้แก่สีฟ้า สีเขียว สีม่วง แต่ละ ขั้นตอนจะเกิดคุณลักษณะใหม่นะครับ ซึ่งอาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่สำคัญมากยิ่งขึ้นในขณะที่โทเค็น ADA มีการซื้อขายอยู่ที่ 1.7 ดอลลาร์นะครับ ไอตัวเรื่องสีต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนานะครับ ในเรื่องของเหรียญของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะ โทเค็นของตัวเองนะครับ แล้วระบบบล็อกเชนของตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ เขายังไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตรงนี้นะครับ ว่ามันมีการพัฒนาอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นสีตามกราฟต่างๆ ที่ผมให้ไว้อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพัฒนาโปรเจกต์กันต่อไปนะครับ ในเดือนสิงหา และ Cardano นะครับ ก็ยังบอกเส้นตายของเขานะครับ ว่าเขาเนี่ยจะพัฒนานะครับโปรเจกต์เนี่ยสูงสุดของเดือนสิงหานะครับ จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่สำคัญของ Cardano นะครับ ที่จะสามารถทะลุไปถึง 1,000 user เลยทีเดียวนะครับ หรือ 1,000 กระเป๋านะครับ ที่เข้ามาใช้ใน เครือข่ายของ Cardano นะครับ ฉะนั้นเรื่องของการพัฒนานะครับ ผมเชื่อว่า Cardano เนี่ยเปิดตัวแรงนะครับ ไปแรงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง Ethereum เนี่ย นะครับ ก็ต้องเป็นโจทย์เหมือนกันว่าเขาจะทำยังไงให้ค่าธรรมเนียมของเขานะครับ ที่เป็นค่าแก๊สออกมาเนี่ยถูกลงนะครับ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของ Ethereum มากนะครับ ซึ่ง Cardano ตอนนี้เขารับประกันแล้วว่าเขาจะแก้ส่วนนี้ให้ได้นะครับ เพื่อจะทำให้ค่าแก๊สและค่าการใช้เซิร์ฟเวอร์ของเขาอะนะครับ เกี่ยวกับบล็อกเชนของเขาเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และรวดเร็วกว่า Ethereum ต้องแก้นะครับในส่วนนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ทั้ง Charles นะครับ แล้วก็ Vitalik ก็ มีข้อความนะครับที่แข่งขันกันอยู่เสมอนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะต้องอัปเกรดตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ แต่ดูแล้วนะครับในปี 2021 เนี้ยนะครับของ Ethereum กับ Cardano นะครับ ก็ยังมีความ คู่คี่นะครับ แบบเสมอกันในหลายๆด้านอยู่นะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยจะมีการพัฒนาระบบใหญ่จริงๆนะในปีหน้าปี 2022 นะครับ ฉะนั้น Cardano นะครับต้องหาโจทย์ที่ล้ำมากกว่านั้นนะครับเพื่อจะมาต่อสู้กับ Ethereum ให้ได้นะครับรวมถึง ตอนนี้นะครับก็สู้ได้หลายด้านแล้วไม่ว่าจะเป็นการ stake ของ Ethereum นะครับที่ทำให้เกิดโลกร้อนนะครับเราก็ Cardano ก็แก้ตรงนี้ได้แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องของ Cardano นะ กับ Ethereum ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นคู่แข่งกันไปตลอดรอดฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับในการแย่งลูกค้ากันนะครับในการแย่ง คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจของเขานะครับแต่ว่าไม่ว่าอย่างไรนะครับ Cardano ก็จะเป็นอีก ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับว่า จะเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะ ขึ้นมาสู้นะครับกับ Ethereum ได้แบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ในวันนี้ท่านชอบหรือเปล่านะครับถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ และ กดปุ่มติดตามด้วยนะครับเรามี4ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับและวันนี้นะครับก็เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่แถบชุมชนหรือด้านใต้โพสต์นี้ถ้าไม่เจอก็เข้ามาทักเราได้เพราะในกลุ่มนะครับจะมีความรู้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารจากสำนักต่างๆนะครับของนักยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับรวมถึงความรู้ในการ ซื้อ เหรียญต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ